สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะเช้าวันนี้นะคะเนื่องในวันวาเลนไทน์ค่ะกรมสุขภาพจิตผนึกกำลังภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมเตือนสติวัยรุ่นเรื่องรักเรื่องเล่าค่ะ แพทย์หญิงวิมลรัตน์วันเพ็ญผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิต 13 กรมสุขภาพจิตได้กล่าวว่าปัจจัยที่ทำให้วัยรุ่นดื่มเหล้ามาจากเคยลองแล้วรู้สึกชอบเป็นกรรมพันธุ์มองว่าเป็นเรื่องปกติและขณะเดียวกันเมื่อวัยรุ่นรู้สึกเครียดก็มักจะหาทางออกด้วยการดื่มเหล้าอีกเช่นกันสาเหตุมาจากครอบครัวแตกแยกไม่มีที่ปรึกษารู้สึกโดดเดี่ยวและวัยรุ่นมีภาวะซึมเศร้าเพิ่มขึ้น ดังนั้นการจัดการเรื่องดังกล่าวต้องร่วมมือกันทุกภาคส่วนทำให้วัยรุ่นมีความเข้มแข็งทางจิตใจเชื่อมั่นในตนเองเห็นคุณค่าในตนเองนอกจากนี้ครอบครัวผู้ปกครองรวมถึงบุคคลใกล้ชิดเป็นกำลังใจที่สำคัญในเวลาที่เขาต้องการพูดคุยปรึกษาส่วนชุมชนและโรงเรียนจะต้องเข้มแข็งมีระบบช่วยเหลือเฝ้าระวังค่ะ และสำหรับในช่วงของเทศกาลวาเลนไทน์นะคะก็อยากเตือนวัยรุ่นไม่ให้ไปในจุดเสี่ยงในสถานที่ลับตาคนฝึกปฏิเสธให้เป็นด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นต้องรู้จักตนเองค่ะต้องรู้รักตนเองนะคะและไม่ยุ่งเกี่ยวกับของมึนเมาค่ะ
ถ้ายุคสมัยใหม่นี้จริงๆเด็กนี่พูดเรื่องเพศได้ง่ายกว่าสมัยก่อนนะคะ พ่อแม่ต่างหากที่จะกล้าพูดหรือเปล่านะคะ จริงๆการสอนเรื่องเพศเนี่ยเราสอนได้ตั้งแต่เด็กค่ะ เพราะว่าตัวเองก็จะย้ำว่าเราไม่ได้สอนเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ แต่เราสอนเพศศึกษา สอนให้รู้ว่าร่างกายตัวเองเนี่ยอวัยวะไหนจับได้จับไม่ได้ จะดูแลตัวเอง ดูแลความสะอาด ดูแลความปลอดภัยได้ยังไงนะคะ แต่ถ้าตอนนี้ลูกโตขึ้นมาละนะคะ มีแฟนละ เตรียมพร้อมกับวันวาเลนไทน์นะคะ ก็อยู่ที่ทัศนคติของคุณพ่อคุณแม่อีกเหมือนกันค่ะว่าจะไปคุย ด้วยความอยากจะคุยกับลูก หรืออยากจะไปคุยเพื่อที่จะไปดุด่าปราบปราม เพราะถ้าเกิดว่าออกมาเป็นอย่างหลังคือเตรียมตัวที่จะไปแบบอย่าไปทำตัวแย่ๆนะ หรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างนั้นเด็กก็คงจะไม่ฟังเรานะคะ แต่ถ้าไปคุยในเรื่องของการที่บอกว่าวาเลนไทน์ปีนี้เนาะ เห็นอย่างงู้นอย่างนี้แล้วมันห่วง ตัวของลูกคิดว่ายังไงบ้าง ก็ถามนี่ค่ะ คือเด็กเนี่ยต้องการการคุยตรงๆที่ไม่ใช่เป็นการตำหนิ คิดยังไงบ้าง คิดไหมว่าแบบตัวเราจะมีโอกาสเสี่ยงอะไรยังไงบ้างนะคะ คือจริงๆคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่ก็จะรู้อยู่แล้วค่ะว่าลูกเรา ประมาณไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นประมาณคุยกันได้เราก็แนะนำให้คุยประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าคิดว่าแบบแน่นอนเลยอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆการสนับสนุนเรื่องของการที่ป้องกันตัวเองเลยเนี่ยเป็นทางออกที่ถูกต้องนะคะสำหรับกลุ่มที่เรียกว่าอาจจะเคยมีเพศสัมพันธ์มาแล้ว หรือว่ามีเพศสัมพันธ์ประจำเนี่ยอันนี้คือการป้องกันตัวเองไม่ให้ท้องไม่ให้ติดโรคการคุมกำเนิดอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำเลย นะคะแต่สำหรับกลุ่มที่ยังไม่แน่ใจเนี่ยแหละค่ะก็พูดคุยเสร็จแล้วก็อาจจะตกลงในเรื่องของการที่ให้เขาไม่ไปอยู่ในสถานที่ที่มันเสี่ยงหรือเรื่องของการใช้เหล้าที่ทำให้การคุมตัวเองแย่ลงคือเราต้องรู้ว่าลูกเราจะไปไหนไปกับใครคุมเรื่องของเวลาการกลับนู่นกับ ตามเวลาให้เหมาะสมก็คือถ้าตรงนั้นเราพยายามทำอย่างเต็มที่ให้ปลอดภัยแล้วเนี่ยตรงนั้นก็เรียกว่าโอเคนะคะก็แต่ถ้าพลั้งเผลอจริงๆอันนั้นก็เป็นเรื่องที่สุดวิสัยแต่เราต้องป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะแล้วก็คุยกับลูกอะค่ะเรื่องของการที่ให้รู้จักคุมกำเนิดนะคะแล้วก็อีกอันนึงคือถ้าลูกบอกลูกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสุดท้ายตัวเองจะอยู่ในสถานการณ์นั้นได้ขนาดนั้นจริงหรือเปล่าเพราะบางทีก็ไม่แน่นอนสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการสอนให้ลูกรู้จักปฏิเสธ อย่างชัดเจนค่ะเพราะว่าบางทีน้องๆถ้าไม่เคยฝึกก็จะพูดแบบ ไม่โกรธใช่ไหม ไม่ยอมแล้วไม่ว่าอะไรใช่ไหมไม่เลิกกันใช่ไหมถ้าพูดอย่างนั้นเนี่ยคำตอบกลับมานี่แย่เลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะปฏิเสธก็ปฏิเสธเลยไม่เอากลับแล้วนะ จะไปแล้วนะถ้าทำอย่างนี้เนี่ยไม่โอเคคือไม่ต้องแคร์ว่าจะเลิกหรือไม่เลิกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าตรงนั้นหายเมาหรือทุกอย่างโอเคกลับมาส่วนใหญ่แล้วมันก็กลับมาเข้าสู่สภาวะปกติเพียงแต่ณจุดนั้นเนี่ยอาจจะยังคุมตัวเองได้ไม่ดีนะคะเรื่องของบรรยากาศเรื่องของอะไรอย่างนี้เพราะนั้นก็แค่ว่าอย่าเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่อันตรายแล้วถ้าอยู่จุดนั้นจริงก็ ปฏิเสธอย่างชัดเจน นะคะแล้วก็ถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่งสรุปนะคะว่าอีกกรณีถ้าเป็นเรื่องของ กะว่าหนีไม่ได้แน่นอนการคุมกำเนิดเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็แนะนำเรื่องของการใช้ถุงยาง เท่านั้นนะคะหลังข้างนอกหรืออะไรพวกนี้เนี่ยไม่ได้ช่วยป้องกันโรคแล้วก็ไม่ใช่เป็นมาตรฐานของการป้องกันการท้องด้วย